สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ท่านสมาชิกครับ ก่อนอื่นเราก็มาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้ว ท่านสมาชิกครับโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับ ชื่นชอบแนวคิดเลขสถิติกดติดตามทางห้อง YouTube แอด Khitlenlen นะครับ ท่านสมาชิกครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิด การเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น โชคดีมีโชคตลอดไป รับเงินรับทองรับทรัพย์กันทุกท่าน จงเป็นของผู้รับชมนะครับ ขอบคุณครับท่านสมาชิกครับ ก็มาเจอกันนะครับ เป็นชุดสรุปหวยไทยนะครับ ท่านสมาชิกครับ ชุดสรุปหวยไทย ชุดสรุปหวยไทยประจำงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ งวดนี้นะครับ คิดเล่นเองนะครับ ให้เด่นรูดสิบหน่วยไว้ที่บนล่างนะครับ รูดสิบหน่วยบนล่างไว้ที่เก้าแล้วก็เอาหกแล้วก็เก้านะครับ หกแล้วก็เก้านะครับ สำหรับงวดที่แล้วนะครับ รูดสิบหน่วยบนล่างให้ไว้ที่หนึ่งกับสามนะครับ เข้าที่หนึ่งครับ หนึ่งเข้าเก้า หนึ่งล่างนะครับ ท่านสมาชิกครับ ส่วนอันอื่นไม่เข้านะครับ ได้แค่เฉียดครับ ก็ไม่ต้องไปดูมันแล้วกันครับ ดูกันงวดนี้เลยแล้วกันนะครับ ท่านสมาชิกครับ วิ่งบนงวดนี้นะครับ คิดเล่นเองให้ไว้ที่ หกนะครับ วิ่งบนสุดซอยนะครับ วิ่งบนสุดซอยให้ไว้ที่หก ส่วนสองตัวบนครับ งวดนี้ให้เน้นไว้ที่หก สี่นะครับ ให้ไว้ที่หก สี่ ตัวรองให้ไว้ที่หนึ่ง สี่นะครับ ส่วนตัวกันไว้ที่หนึ่ง หก หก สาม หก ห้านะครับ หก หนึ่ง หก สาม แล้วก็หก ห้า ท่านสมาชิกครับขอโทษครับ มันตกเฟรมครับ ให้ไว้ที่หก ห้านะครับ ส่วนสามตัวบนนะครับ ท่านสมาชิกครับ ที่เล่นเน้นสามตัวบนมากกว่าสองตัวบนนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ เน้นสามตัวบนหนักๆไว้ที่สาม หก สี่ครับ ท่านสมาชิกครับ สาม หก สี่ ส่วนตัวรองนะครับ ให้ไว้ที่ห้า หก สี่ ตัวกันไว้ที่ศูนย์ หก สี่ หก หก สี่นะครับ ท่านสมาชิก งวดนี้นะครับ เฉพาะงวดนี้เป็นพิเศษนะครับ ที่เล่นเองอมาดูตัวเลขแล้วนะครับ ก็ฝากท่านสมาชิกเป็นไว้นะครับ พิจารณาก็คือเลขหก สี่นะครับ บนเป็นเลขรูดนะครับ รูดหก สี่บนนะครับ สลับสลับตำแหน่งได้นะครับ ท่านสมาชิกครับ ชอบหลักอีกหนึ่งหลักนะครับ เติมเอานะครับ ก็จะเป็น x หก สี่ แล้วกัน อ่า x หก สี่ นะครับ รูดหกสี่นะครับท่านสมาชิกครับ เฉพาะงวดนี้นะครับ ถ้าท่านสมาชิกนะครับไม่ชอบหกสี่และชอบหนึ่งสี่นะครับ สมมุตินะครับอย่างตัวเลขของคิดเล่นนะครับชอบเลขรองนะครับหนึ่งสี่ท่านสมาชิกก็มาเติมครับ สามหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ หกหนึ่งสี่นะครับก็มาเติมเป็นตัวนี้ได้นะครับท่านสมาชิกครับเพราะว่าสามห้าศูนย์หกเนี่ยเป็นเลขเด่นหลักร้อยบน ที่คิดเล่นลงให้ไว้ก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านะครับ ก็เป็นเลขคัดมานะครับสี่ สี่ตัวนะครับ หลักร้อยบน ถัดมาครับ ก็จะเป็นวิ่งล่างครับวิ่งล่างสุดซอยนะครับคิดเล่นนะครับ งวดนี้คิดเล่นให้วิ่งล่างสุดซอยไว้ที่สองนะครับ ส่วนสองตัวล่างนะครับให้ไว้ที่สองเก้าเป็นตัวเน้น คิดเล่นนะครับทำเลขนะครับเป็นเลขส่วนใหญ่คัดมาจากเลขเด่นนะครับ เลขเด่นที่คัดมาเนี่ยสามารถสลับตำแหน่งได้นะครับไปกลับทุกชุดนะครับตรงโต๊ดไปกลับที่เล่นครับ อ่าสองเก้าเป็นตัวเน้นแล้วก็สองสี่ สองห้า สองเจ็ดเป็นตัวกันส่วนสองหกเป็นตัวรองนะครับท่านสมาชิกครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคิดเล่นเองก็ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกครับ โชคดีมีโชคตลอดไปนะครับรับเงินรับทองรับทรัพย์ นะครับจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าของ งวดถัดไปนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับท่านสมาชิกครับ สำหรับงวดนี้คิดเล่นเองก็ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกครับ รับเงินกันนะครับวันนี้นะครับคิดเล่นเองก็รอรับเงินเหมือนกันครับตอนเย็นครับขอบคุณครับท่านสมาชิกครับ สวัสดีครับ